รุ่งอรุณวันใหม่ รับแสงทองจาก ห้อง ห้องนอน มองออกมาก็เห็นเป็นบรรยากาศริมสระน้ำพี่น้อง บรรยากาศงามๆริมสระน้ำบ้านพี่อิง บ้านสวน ดีว่าพี่อิงมาทำธุระสักสองอาทิตย์นะคะ ตอนนี้เช็คอินอยู่บ้านสวนค่ะ <laughs> นี่ ป๊าดเสียง <laughs> เสียงกระรอกด้วยนะพี่น้อง <laughs> เสียงกระรอกมันตวนใส่หลังคาเคืองเคืองเคืองอยู่ กระรอกหลายหลาย มันมีต้นอันนี้เนาะ มันมีต้นมะพร้าว ก็ เปิดบรรยากาศ ออกมา หกโมงกับเจ็ดโมงเช้านะคะ ดูบรรยากาศรอบๆสวนก็แล้วกัน มาเช็คอินเมืองไทยสักสองอาทิตย์นะคะ ไม่ได้หนี หนีหนาวนะคะ แต่ว่าพี่อิงมาทำธุระ มา ทำบุญร้อยวันให้กับคุณพ่อ นะพี่เราพี่อิงก็เลยถือโอกาสมาทำธุระส่วนตัวด้วย สักสองอาทิตย์ ก็ให้คุณจวดอยู่กับ <laughs> ลูกๆก่อนไปก่อนสักสองอาทิตย์ ก็ส่ง บรรยากาศสวยๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ อยู่ทางมุมหน้าต่างของห้องพี่อิงนี่แหละ เปิดออกมาก็ริมสระน้ำเลย บรรยากาศดีๆ มาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ คิดถึงกันเหมือนเดิมค่ะ เสียงนกเสียงจักจั่นเสียง <laughs> เสียงไก่เสียงหยังเนาะแตกต่างจากบรรยากาศอยู่อิงแลนด์จากน้อยนะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง โอเคนะคะ บ๊ายบายจ้า